สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องมวยมาแป๊บหนึ่ง
โอ้มาสองไฟท์
ครับ
ฟอร์มดีสองไฟท์เลย
ครับผม
แต่วันนี้วันนี้มีอัดฉีดไหม
ไม่รู้เนี่ยเด็กขึ้นไปรับไปฉีดเดี๋ยวเรา
ไฟท์ที่แล้วแสนสี่จำได้
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเด็กเด็กกำลังมาอยู่
นั่นคือไฟท์ที่แล้วคือกลับมาในรอบปีกว่าๆ
ครับผม
ส่วนไฟท์นี้นี่อึดอัดไม่เจอตัวใหญ่และเขาฝีมือดีด้วย
อ๋อไม่คือไฟนี้คือคือไม่หนักใจเลย คือมั่นใจมากๆด้วย
อ่า อ่า
เพราะว่าหนึ่งการฟิตซ้อมของเด็กเด็กอยู่ในระเบียบวินัยแล้วก็ตั้งใจซ้อมมาก
อ่าฮะ
แล้วก็ร่างมันคือไฟนี้ร่างกายดีมากๆเลย
อ่า
ดูเด็กต่อยคือยกแรกเราก็เริ่มเดินเริ่มเดินเริ่มเดินเลย
กลับมาภาคนี้ดูตั้งใจกว่าเดิมไหมหรือว่ายังไงหรือว่าตั้งใจอยู่แล้ว
คือเด็กก็ตั้งใจแล้วคือเด็กอยู่กับเราตั้งแต่เด็กๆแล้ว คือเราพยายาม บอกสอนเขาให้เขาอยู่ระเบียบวินัยให้เขาคือ เพราะว่าเราเห็นว่าน้ำหนักตัวเล็กแต่น้ำหนักมากไง
อ่าตัวเล็กน้ำหนักมากสูงเท่าไหร่อ่ะใครมีแผลแตกเราเหรอ
แตกด้วย
แตกตรงไหนอะครับตรงหัวอาชีพเท่าไหร่พี่สรุป
อะไรอะไร
หมื่นนึงครับ
หมื่นหนึ่ง
พี่เองให้
วันนี้วันนี้น้อยไปนี่เอ้ยวันนี้เยอะไปนี่ต้องร้อยแปดชกได้นี่
ไม่หน้าหน้าหน้าต้องต้องลองทำดู
อาบเลือดชนะเลย
อ่า
อาบเลือดชนะเลย
แต่ไฟนี้ร้อยเก้านะพี่นะ
ครับผม
สรุปว่าน้องชกพิกัดอะไรกันแน่ที่แบบว่าชอบชอบเลย
จริงๆเราเสนอมาร้อยแปดร้อยเก้า
ร้อยแปดร้อยเก้าอืมพี่เบนหนี ร้อยแปดร้อยเก้าชกได้นะเดี๋ยวไฟหน้าเดี๋ยวดูนะครับมาสองไฟติดตาเลยหลังจากหายไปปีกว่า เป็นไงบ้างเกมวันนี้
มันมั่นใจครับ
อ่าเขาใหญ่ไหมเขามีฝีมือนี่ตอนแรกๆอึดอัดหน่อยไหม
ครับ
อ่า
แต่ว่ามามั่นใจครับ
อ่าน็อกยกไหนนะ
จะสู้ได้ครับยกสามครับ
ยกยกสามยกหนึ่งยกสองดูเป็นไงบ้าง
ก็ได้ได้อยู่ครับ
อ่าได้ได้อยู่
ขอบคุณมากครับ
แล้วแล้วตอนที่ตอนที่เราโดนฟันศอกตอนนั้นเนี่ยเลือดเต็มหน้าเต็มตาเนี่ยตอนนั้นนี่เรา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 คิดยังไงคิดเอาคืนไหมหรือว่า
นะครับ
คิดโอ้โห
เอาคืนครับ
เอาคืนตอนนั้นมันมีปัญหามีอุปสรรคต่อเราไหมไอ้เลือดเข้าตาไหมเนี่ย
ครับ ตอนนั้นไม่ครับ
เออก็คือจะเอาคืนอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
คิดถึงใครคิดถึงใครเป็นพิเศษไหม
ไม่ไม่
เจ
คิดถึงใคร
เจพ่อแม่เพื่อนในค่ายครับ
อ๋อแล้วก็พี่มอนด้วยเนาะ
ครับ
เจยำมาเลยวันนี้เจยำมา
โอ้ทำสำเร็จแล้วนะวันนี้ทำสำเร็จแล้วทำเพื่อเพื่อค่ายทำเพื่อพี่มอนทำเพื่อทุกๆคนนะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ครับ สิบหกขึ้นสิบเจ็ดครับ
นะจังหวัดไหน
นครครับ